เรามาประกอบความเพียร เพียรทำอะไร อาตมาพูดตอนแรกว่าเราถือศีลแปดเป็นผู้ถือบวช เราก็สงสัยว่าก็ไม่ได้โกนผมไม่ได้ห่มจีวร การถือบวช คำว่าบวชนี่มาจากภาษาบาลีว่าอะไรครับ ปัปพชะแปลว่าบวช ปัปพชะมาจากวชธาตุ ในความ งดเว้น ในความงดเว้น ฉะนั้นผู้ที่พูดว่าบวช แสดงว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรครับ งดเว้น งดเว้นสิ่งที่เคยทำ เคยคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ก็จะพูดน้อยลง อะไรที่ทำตามใจ ก็ทำตามสติมากขึ้น อะไรที่เคยกินเคยนอนเคยกินแบบ ไม่มีสติกินเรื่อยๆเราก็มาเว้น เอาเท่าที่จำเป็น เครื่องนุ่งห่ม อะไรที่มันเกินเหตุเกินควร แล้วก็เว้น การพูดการจา ที่ไม่พอกพูนสติสมาธิปัญญา เราก็เว้น นะครับการเดินการเหิน หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆที่ทำให้เราต้องวุ่นวายใจ เราก็เว้น หลายท่าน เว้นได้มาก เว้นถึงขั้นที่ว่าเว้นจากสามีภรรยา เว้นจากลูก เว้นจากญาติพี่น้อง ถ้าทำได้การบวชของเราจึงจะเป็นการบวชที่แท้จริง อาตมาพูดตอนแรกว่าเราถือศีลแปดเป็นผู้ถือบวช เราก็สงสัยว่าก็ไม่ได้โกนผมไม่ได้ห่มจีวร การถือบวช คำว่าบวชนี่มาจากภาษาบาลีว่าอะไรครับ ปัปพชะแปลว่าบวช ปัปพชะมาจากวชธาตุ ในความ งดเว้น ในความงดเว้น ฉะนั้นผู้ที่พูดว่าบวช แสดงว่าเขาตั้งใจจะทำอะไรครับ งดเว้น งดเว้นสิ่งที่เคยทำ เคยคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ก็จะพูดน้อยลง อะไรที่ทำตามใจ ก็ทำตามสติมากขึ้น อะไรที่เคยกินเคยนอนเคยกินแบบ ไม่มีสติกินเรื่อยๆเราก็มาเว้น เอาเท่าที่จำเป็น เครื่องนุ่งห่ม อะไรที่มันเกินเหตุเกินควร แล้วก็เว้น การพูดการจา ที่ไม่พอกพูนสติสมาธิปัญญา เราก็เว้น นะครับการเดินการเหิน หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆที่ทำให้เราต้องวุ่นวายใจ แล้วก็เว้น หลายท่าน เว้นได้มาก เว้นถึงขั้นที่ว่าเว้นจากสามีภรรยา เว้นจากลูก เว้นจากญาติพี่น้อง ถ้าทำได้การบวชของเราจึงจะเป็นการบวชที่แท้จริง นะครับ เมื่อพูดตรงนี้แล้ว ก็ทำให้น้อน นึกถึง การบวชที่เขาบวชกันในโบสถ์ นะ ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบแต่ว่าเห็นมาแล้วก็อยากจะมาพูดให้ฟังว่า หลายท่าน ก็ยังบวชไม่จริง นะ หลวงพ่อพระครูวิสุทธิธีรยานท่านก็นึกขำทุกครั้งเลยเวลาเห็นพระใหม่บวช เขาบวชเพื่ออะไรโยมคำว่าบวชแปลว่ามาเพื่อละ แต่จริงๆที่ทำกันอยู่ในสังคมนี่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า การบวชอะไรสำคัญที่สุด โยมนึกภาพที่ตอนที่ลูกชายบวชที่น้องชายบวช อะไรสำคัญที่สุด หมอนครับ ตกลงว่าบวชมาเพื่อทำอะไร นอน โอ้โห ประเพณีไทย <laughs> ทำกันไปได้การบวชของเราคือผิดเพี้ยนหมดเลย นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนบวช หมอนสำคัญผ้าห่มสำคัญ นะ โอวัลตินสำคัญแสดงว่าคุณเตรียมมาเพื่อทำอะไรเนี่ย มากินกับนอน นะเพราะเหตุนี้แหละโยม เราจะมาโทษว่าเดี๋ยวนี้ พระไม่ค่อยมีคุณภาพอ้าวแล้วโยมทำอะไรกับลูกหลานเวลาบวชล่ะโยม <laughs> ฮะ หาหมอนนิ่มๆผ้าห่มอุ่นๆมาให้ อ้าวแล้วจะให้พระทำอะไร ในเมื่อโยมถวายมาแล้ว ฉะนั้นทุกอย่างโทษพระไม่ได้เลยโยม พระก็ทำไปได้ตามที่โยมถวายนั่นแหละ ทำไมโยมไม่ ซื้อหนังสือธรรมะใช่ไหม หา พอพระมาบวชปุ๊บโยมก็หาจอบหาเสียม ไปขุดดินข้างๆกุฏิท่าน พระก็สงสัยทำอะไร อ๋อเตรียมที่จงกรมให้ท่านนะ <laughs> นะอย่างนั้นน่ะ จึงจะได้ผลของการบวชนะครับ มาถึงเราทั้งหลาย เราพร้อมทุกอย่างนะครับ เราเว้นแต่ว่า เหมือนกับพอเว้นแล้วขาดไม่ใช่ พอเว้นแล้วจึงพร้อม เหมือนอะไร เหมือนกับคนที่จะไปไหนสักที่หนึ่งนะครับ หากพา ของ พลุงพลังไปนะครับการเดินทางก็ลำบาก เราก็เอาคิดที่จะเว้นได้แต่ทำยาก ตั้งใจมาดี สละทุกอย่างมาแล้ว ก็คือเตรียมพร้อมแล้วที่จะมาเว้นและมางดมาละให้มากขึ้น ทีนี้ปัญหาก็คือ เว้นกายนะไม่ยาก แค่ถอดออกวางไว้ถอดออกวางไว้ แต่จิต วางได้จริงเลย และ ต้องวางด้วยหรือ แล้ววางแล้วจะได้อะไร ตรงนี้ก็คือว่าการกระทำ ของเราทุกคนนะครับ แม้แต่พระพุทธเจ้า ก็ย่อมเล็งเห็นผลว่าที่ตั้งใจทำที่ตรากตรำทำ หรือที่ ยอมเสี่ยงชีวิตทำ นั่นแสดงว่าเรา เล็งเห็นผลเลิศ สุเมธดาบส พบกับพระพุทธเจ้าพระนามว่าทีปังกรแล้ว ไม่ขอบวชและปฏิบัติธรรมให้บรรลุอรหันต์ทันที แต่ ไปขออธิษฐานจิต เพื่อจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต นั่นแสดงว่าเล็งผลเลิศมากกว่าแค่บรรลุธรรมธรรมดา เราท่านทั้งหลายมาในวันนี้ เล็งผลเลิศอะไร จากการปฏิบัติ7 วันนี้ เล็งไว้บ้างไหม โยม พระพุทธเจ้าตรัสว่าอะไรครับ ผู้ที่มีสติจดจ่อต่อเนื่องอย่างมีความเพียรเผากิเลส จดจ่ออยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมเห็นอาการเกิดดับตามความเป็นจริง อย่างน้อยที่สุด7วัน สิ่งที่พึงหวังได้ 1อะไรครับ บรรลุ อรหัตผลครับ บรรลุอรหันต์7วัน หากไม่บรรลุอรหัตผลภายใน7วัน ก่อนตายอย่างน้อยๆก็จะได้ อนาคามี นั่นก็คือการบรรลุธรรมขั้นสูง ภายในเวลา7วัน อาตมาก็เลยได้เขียนเป็นหลักสูตร จากประสบการณ์นะครับเป็นหนังสือ หลักสูตรปฏิบัติ7วันบรรลุธรรม ซึ่งคำว่า7วันบรรลุธรรมเนี่ยจำเป็นต้องถึงอรหันต์ไหม ไม่จำเป็น จำเป็นต้องอนาคามีไหม ยังไม่จำเป็นบรรลุธรรมเนี่ยเอาแค่ ขั้นไหนเป็นอันดับแรก โสดาบันก็แล้วกัน นะครับ อาตมาก็เขียนเป็นหลักสูตรและบอกวิธีปฏิบัติหมดเลย วันแรกให้เดินแบบนี้กำหนดแบบนี้ ปวดให้ทำแบบนี้ ปวดดับให้ทำแบบนี้ปวดไม่ดับให้แก้แบบนี้ บอกไว้หมดเลยเป็นหนังสือนะครับฉะนั้นใครที่สนใจที่จะปฏิบัติ ตามคำแนะนำที่อาตมาได้ตั้งใจไว้ก็หยิบหนังสือไปคนละเล่มนะ แล้วก็ไปอ่านทำความเข้าใจในหลักปฏิบัตินะครับ แล้วพระ อาตมาพระอาจารย์อีกหลายท่านที่จะมาสอน ก็จะมาแนะนำวิธีปฏิบัติในแต่ละวัน ในแต่ละวันนะครับ จนกว่าที่เราจะ <coughs> สิ้นสุด ถึงที่สุดก็คือการเห็นธรรม นั่นก็คือสามารถที่จะปิดประตูอบาย <coughs> เป้าหมายนะครับก็คือปิดประตูอบาย เพราะสิ่งนี้หาได้เฉพาะในศาสนาพุทธเท่านั้น ไม่มีที่อื่นนะครับ การประพฤติปฏิบัติให้มีความสุข ให้มีความสุขเข้าฌานเข้าญาณไปเกิดเป็นพรหม เกิดชาติหน้าเป็นคนมั่งมี ร่ำรวย ไม่จำเป็นต้องนับถือศาสนาพุทธก็ทำได้ ลัทธิต่างๆที่สอนให้จิตสงบสอนให้บูชา แล้วเทพทั้งหลายจะช่วยให้รวย มีทุก ที่ในโลกนี้สอนแบบนั้น และเป็นไปได้จริงด้วย ง่ายๆครับ เดี๋ยวนี้นี่ประเทศหนึ่ง ที่มหาเศรษฐีผุดเป็นดอกเห็ดเลย คืออะไรครับจีนกับอินเดีย จีนกับอินเดีย เขานับถืออะไร นับถือเทพอินเดีย นับถือเทพนะครับ ฉะนั้น เห็นไหมว่าไม่ได้นับถือพุทธแต่ว่ารวยขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน แสดงว่าลัทธิที่ช่วยให้รวยนะ มีทุกที่ แต่ว่าคำสอน ที่ทำให้จิตแข็งแรง ไม่ทุกข์ ไปกับเรื่องราวที่ชาวโลกเขาทุกข์กัน มีหลักสูตรใดวิชาใด สอนได้ ยกเว้นวิปัสสนาในศาสนาพุทธ ทีนี้เราอาจจะสงสัยว่า ฝึกแล้วจิตแข็งแรงนั้นเป็นยังไง ง่ายๆโยม ฝึก7 วันนี้แล้วโยมกลับไป นั่งอ่านหนังสือ ตั้งใจจะว่าจะอ่านสัก30 นาที อ่านไปได้สัก15 นาที ได้ยินเสียงแก้วแตกเป้ง ถ้าจิตไม่แข็งแรงเกิดอะไรขึ้น อ่านต่อไม่ไหวครับ จิตมันไม่อยู่กับตัวอักษรกับเนื้อเรื่องแล้ว จิตก็จะปรุงแต่งว่า เสียงเหมือนแก้วใครทำแตก แก้วใบนั้นที่เราซื้อมาหรือเปล่า ดูสิใคร ครับลุกขึ้นครับมือไม้สั่น ปากก็เตรียมจะด่า นะครับ พอไปถึงอ้าวแก้วแตกในทีวี เห็นไหม อุปาทานเองทั้งนั้นเลยนะครับ นั่นจิตเป็นไง ไม่แข็งแรงเลยนะอ่อนแอมากมากมาก แล้วคนที่จิตอ่อนแอเนี่ยอยากด่าก็ด่าอยากขโมยก็ขโมยอยากทำร้ายก็ทำร้าย สุดท้ายไปอยู่ที่ไหนครับ ที่ไหนครับ จิตอยากจะด่าด่าเลย อยากจะทำร้ายทำร้ายเลยอยากจะขโมยขโมยเลยสุดท้ายไปอยู่ที่ไหน ในคุก ในคุก คนอยู่ในคุกนะ ร่างกายแข็งแรงไหม โอ้ไปดูสิครับ แต่ละคนกล้ามเป็นมัดๆสักเสือสิงกระทิง แต่ว่าจิตใจ ไม่แข็งแรงอ่อนแอ นะครับ ทำอย่างไรล่ะจึงจะมีจิตใจแข็งแรง ก็ต้องมาฝึก วิธีฝึกให้กายแข็งแรง ใครๆก็รู้โดยการทำยังไงครับ ออกกำลังกาย เข้าฟิตเนสออกกำลังกาย แต่วิธีฝึกจิตให้แข็งแรง ทำยังไง เข้าวัดเข้าวัดจริงเลยโยม เข้าวัดไปนั่งนินทาพระก็มี <laughs> เข้าวัดผิดนะครับ ต้องมาฝึกสติปัฏฐาน ต้องมาฝึกสติปัฏฐานฝึกสติอยู่กับฐานกายเวทนาจิตธรรมรู้เท่าทันอารมณ์ พอได้ยินเสียงแก้วแตกเปล้ง รู้ว่าได้ยินจิตไม่ปรุงแต่งอ่านต่อแบบไหน ลืมไปเลยว่าเมื่อกี้ได้ยินอะไรลืมไปเลยครับ อ่านจบแล้วจึงจะค่อยนึกแล้วก็ไปถามก็ได้ ซึ่งทำจิตแบบนี้ได้ ยากไหม ยากมากครับ <laughs> ถ้าไม่ฝึกนะ แสดงว่าลัทธิที่ช่วยให้รวยนะ มีทุกที่ แต่ว่าคำสอน ที่ทำให้จิตแข็งแรง ไม่ทุกข์ ไปกับเรื่องราวที่ชาวโลกเขาทุกข์กัน มีหลักสูตรใดวิชาใด สอนได้ ยกเว้นวิปัสสนาในศาสนาพุทธ ทีนี้เราอาจจะสงสัยว่า ฝึกแล้วจิตแข็งแรงมันเป็นยังไง ง่ายๆโยม ฝึก7 วันนี้แล้วโยมกลับไปนั่งอ่านหนังสือ ตั้งใจจะว่าจะอ่านสัก30 นาที อ่านไปได้สัก15 นาที ได้ยินเสียงแก้วแตกเป้ง ถ้าจิตไม่แข็งแรงเกิดอะไรขึ้น อ่านต่อไม่ไหวครับ จิตมันไม่อยู่กับตัวอักษรกับเนื้อเรื่องแล้ว จิตก็จะปรุงแต่งว่า เสียงเหมือนแก้วใครทำแตก แก้วใบนั้นที่เราซื้อมาหรือเปล่า ดูสิใคร ครับลุกขึ้นครับมือไม้สั่น ปากก็เตรียมจะด่า นะครับ พอไปถึงอ้าวแก้วแตกในทีวี เห็นไหม อุปาทานเองทั้งนั้นเลยนะครับ นั่นจิตเป็นไง ไม่แข็งแรงเลยอ่อนแอมากมากมาก แล้วคนที่จิตอ่อนแอเนี่ย อยากด่าก็ด่าอยากขโมยก็ขโมยอยากทำร้ายก็ทำร้าย สุดท้ายไปอยู่ที่ไหนครับ ที่ไหนครับ จิต อยากจะด่าด่าเลย อยากจะทำร้ายทำร้ายเลยอยากจะขโมยขโมยเลยสุดท้ายไปอยู่ที่ไหน ในคุก ในคุก คนอยู่ในคุกนะ ร่างกายแข็งแรงไหม โอ้ไปดูสิครับ แต่ละคนกล้ามเป็นมัดๆสักเสือสิงกระทิง แต่ว่าจิตใจ ไม่แข็งแรงอ่อนแอ นะครับ ทำอย่างไรล่ะจึงจะมีจิตใจแข็งแรง ก็ต้องมาฝึก วิธีฝึกให้กายแข็งแรง ใครๆก็รู้โดยการทำยังไงครับ ออกกำลังกาย เข้าฟิตเนสออกกำลังกาย แต่วิธีฝึกจิตให้แข็งแรง ทำยังไง เข้าวัดเข้าวัดจริงเหรอโยม เข้าวัดไปนั่งนินทาพระก็มี เข้าวัดผิดนะครับ ต้องมาฝึกสติปัฏฐาน ต้องมาฝึกสติปัฏฐานฝึกสติอยู่กับฐานกายเวทนาจิตธรรมรู้เท่าทันอารมณ์ พอได้ยินเสียงแก้วแตกเปล้ง รู้ว่าได้ยินจิตไม่ปรุงแต่งอ่านต่อแบบไหน ลืมไปเลยว่าเมื่อกี้ได้ยินอะไรลืมไปเลยครับ อ่านจบแล้วจึงจะค่อยนึกแล้วก็ไปถามก็ได้ ซึ่งทำจิตแบบนี้ได้ ยากไหม ยากมากครับ ถ้าไม่ฝึกนะ ฉะนั้นที่เราจะมาฝึก ตรงนี้นะครับอย่างน้อยก็คือมาฝึกจิตให้แข็งแรง และ หากมีความเพียรมากพอ ก็เพื่อที่จะบรรลุธรรมภายใน7วัน ก็คือหวังตรงที่ปิดประตูอบาย ซึ่งตรงนั้น เป็นไปได้หรือนะ แต่ท่านสงสัยเป็นไปได้หรือแค่7วันเนี่ยนะ คำว่าปิดประตูอบาย ก็คือกำหนดภพได้ว่า ตั้งแต่บัดนี้ ชาติต่อต่อไป จะไม่ตกนรกอีกเลยไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกเลยไม่เกิดเป็นอสุรกายอีกเลย และจะบรรลุอรหันต์โดยอัตโนมัติภายใน7ชาติ เราทำบาปทำกรรมกันมาแล้วทุกคนนะครับ แต่ทำอย่างไรล่ะ จึงจะปิดประตูอบายเลย มีหลักสูตรใดวิชาใด ยกเว้นวิปัสสนาไม่มีนะครับ ฉะนั้น7วันนี้เราจะมาฝึกกันให้ถึงตรงนั้น และคำว่าปิดประตูอบายนี้ จำเป็นต้องฝึกก็ถึงขั้นเหาะได้ไหม ต้องฝึกถึงขั้นที่ว่าดำดินได้รู้ใจคนอื่นได้มีฤทธิ์มีฌานไหม ไม่จำเป็นนะครับ การที่จะฝึกจิต จนถึงขั้นปิดประตูอบายได้นะครับ ถามว่าอะไรเป็นเชื้อให้ตกอบายภูมิให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายตกนรกอะไรเป็นเชื้อครับ กิเลสมันมี10อย่างถ้าดับหมดมันก็เป็นอรหันต์แล้ว ยังไม่ถึงขั้นนั้น มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิความเข้าใจผิดความรู้ผิด และวิจิกิจฉา ความฟุ้งซ่านความลังเลสงสัยในสภาวะตามความเป็นจริงสองอย่างนี้ทำให้ตกอบาย ขณะที่ตาย จิตไม่นิ่ง จิตซัดสายไปกับบาปกรรมที่เคยทำตกอบาย แต่ถ้าเกิดตอนกำลังจะตายเจ็บปวดจิตนิ่ง เห็นสัตว์ที่เราเคยฆ่ามา ปรากฏร้องโหยหวนจิตนิ่งขึ้นสวรรค์ได้ครับ แต่ถามว่าขณะที่เจ็บที่ปวดจิตมันนิ่งได้เหรอ นิ่งได้ไหมครับขณะที่เจ็บปวด ถ้าไม่ได้โลกนี้คงไม่มีพระอรหันต์ไม่มีพระโสดาบันนิ่งได้ครับแต่กี่คนที่ทำได้ น้อยมาก ซึ่งผู้ที่ทำได้ก็คือผู้ที่ รู้ทันจิต สภาวะที่รู้เราเรียกว่าอะไรครับ สภาวะที่รู้ทันจิตอาการรู้เรียกว่าอะไร เรียกว่า ญาณเรียกว่าญาณ หากมีญาณ ขณะที่เจ็บที่ปวดที่ทุกข์ แต่จิตรู้อาการนิ่งอยู่ มีญาณภายในจิต ตายแล้วไปสวรรค์ได้ ฉะนั้นที่เรามาฝึกนี้คือฝึกรู้ ฝึกรู้ รู้อะไร รู้ดาวมีกี่ดวง รู้สูตรคณิตสูตรวิทยาศาสตร์ รู้เซลล์ในร่างกายมีกี่เม็ดมีเลือด มีกรุ๊ปอะไร ต้องรู้ถึงขนาดนั้นไหม รู้อะไรครับ รู้ความจริง ศาสนาพุทธนะครับ พุทธะแปลว่าผู้รู้รู้อะไรวิปัสสนารู้แจ้งตามความเป็นจริง ตอนนี้โยมนั่งมา30 นาทีแล้ว แจ้งบ้างยัง แจ้งบ้างยัง โยมยังไม่แจ้งว่าปวดกันบ้างเหรอ ปวดเนาะ ปวดเนาะปวดเนาะ แจ้งไหม ก็ปวดจริงไหมล่ะก็ปวดจริง ได้ยินไหม ได้ยินเนาะได้ยินเนาะเอ๊ะพูดมากจังเลยหิวเริ่มหิวแล้วหิวเนาะหิวเนาะหิวเนาะอ้าว ความจริงไหม ฉะนั้นที่เรามาฝึกนี้เรามาฝึกอะไร รู้แจ้งความฉะนั้นที่เราจะมาฝึก ตรงนี้นะครับอย่างน้อยก็คือมาฝึกจิตให้แข็งแรง และ หากมีความเพียรมากพอ ก็เพื่อที่จะบรรลุธรรมภายใน7 วัน ก็คือหวังตรงที่ปิดประตูอบาย ซึ่งตรงนั้น เป็นไปได้หรือนะ แต่ท่านสงสัยเป็นไปได้หรือแค่7 วันนะ คำว่าปิดประตูอบาย ก็คือกำหนดภพได้ว่า ตั้งแต่บัดนี้ ชาติต่อต่อไป จะไม่ตกนรกอีกเลยไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกเลยไม่เกิดเป็นอสุรกายอีกเลย และจะบรรลุอรหันต์โดยอัตโนมัติภายใน7 ชาติ เราทำบาปทำกรรมกันมาแล้วทุกคนนะครับ แต่ทำอย่างไรล่ะ จึงจะปิดประตูอบายเลย มีหลักสูตรใดวิชาใด ยกเว้นวิปัสสนาไม่มีนะครับ ฉะนั้น7วันนี้เราจะมาฝึกกันให้ถึงตรงนั้น และคำว่าปิดประตูอบายนี้ จำเป็นต้องฝึกก็ถึงขั้นเหาะได้ไหม ต้องฝึกถึงขั้นที่ว่าดำดินได้รู้ใจคนอื่นได้มีฤทธิ์มีฌานไหม ไม่จำเป็นนะครับ การที่จะฝึกจิต จนถึงขั้นปิดประตูอบายได้นะครับ ถามว่าอะไรเป็นเชื้อให้ตกอบายภูมิให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายตกนรกอะไรเป็นเชื้อครับ กิเลสมันมี10อย่างถ้าดับหมดมันก็เป็นอรหันต์แล้ว ยังไม่ถึงขั้นนั้น มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิความเข้าใจผิดความรู้ผิด และวิจิกิจฉา ความฟุ้งซ่านความลังเลสงสัยในสภาวะตามความเป็นจริงสองอย่างนี้ทำให้ตกอบาย ขณะที่ตาย จิตไม่นิ่ง จิตซัดสายไปกับบาปกรรมที่เคยทำตกอบาย แต่ถ้าเกิดตอนกำลังจะตายเจ็บปวดจิตนิ่ง เห็นสัตว์ที่เราเคยฆ่ามา ปรากฏร้องโหยหวนจิตนิ่งขึ้นสวรรค์ได้ครับ แต่ถามว่าขณะที่เจ็บที่ปวดจิตมันนิ่งได้เหรอ นิ่งได้ไหมครับขณะที่เจ็บปวด ถ้าไม่ได้โลกนี้คงไม่มีพระอรหันต์ไม่มีพระโสดาบันนิ่งได้ครับแต่กี่คนที่ทำได้ น้อยมาก ซึ่งผู้ที่ทำได้ก็คือผู้ที่ รู้ทันจิต สภาวะที่รู้เราเรียกว่าอะไรครับ สภาวะที่รู้ทันจิตอาการรู้เรียกว่าอะไร เรียกว่า ญาณเรียกว่าญาณ หากมีญาณ ขณะที่เจ็บที่ปวดที่ทุกข์ แต่จิตรู้อาการนิ่งอยู่ มีญาณภายในจิต ตายแล้วไปสวรรค์ได้ ฉะนั้นที่เรามาฝึกนี้คือฝึกรู้ ฝึกรู้ รู้อะไร รู้ดาวมีกี่ดวง รู้สูตรคณิตสูตรวิทยาศาสตร์ รู้เซลล์ในร่างกายมีกี่เม็ดมีเลือด มีกรุ๊ปอะไร ต้องรู้ถึงขนาดนั้นไหม รู้อะไรครับ รู้ความจริง ศาสนาพุทธนะครับ พุทธะแปลว่าผู้รู้รู้อะไรวิปัสสนารู้แจ้งตามความเป็นจริง ตอนนี้โยมนั่งมา30 นาทีแล้ว แจ้งบ้างยัง แจ้งบ้างยัง โยมยังไม่แจ้งว่าปวดกันบ้างเหรอ ปวดเนาะ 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 แจ้งไหม ก็ปวดจริงไหมล่ะก็ปวดจริง ได้ยินไหม ได้ยินเนาะได้ยินเนาะเอ๊ะพูดมากจังเลยหิวเริ่มหิวแล้วหิวเนาะหิวเนาะหิวเนาะอ้าว ความจริงไหม ฉะนั้นที่เรามาฝึกนี่เรามาฝึกอะไร รู้แจ้งความจริง ซึ่งมันน่าอัศจรรย์อยู่ อาตมาปฏิบัติแล้ว นั่งอัศจรรย์ใจอยู่หลายวัน ผลจากการปฏิบัติทำให้รู้แจ้งโลกพ้นโลกพ้นกรรม แต่วิธีการฝึก ไม่ต้องเข้าห้องแลบไม่ต้องเรียนวิทยาศาสตร์ไม่ต้องนั่งจรวด นั่งตรงไหน นั่งตรงนี้รู้ตรงไหนรู้ตรงนี้รู้ที่ไหนรู้ที่พองรู้ที่ยุบรู้ที่นั่งรู้ที่ถกรู้ที่คิด แต่ทำให้ พ้นอบายภูมิได้ มันน่าอัศจรรย์มาอยู่